จะให้หวยใหญ่เนาะ
ครับสวัสดีครับแม่สดครับสวัสดีคร
เขาจะรวม สวัสัดีลูกโอ้ยแม่ไม่ได้มาหลายงวดแล้วเนาะ
บ ครับ
ตั้งแต่ให้ผิดงวดนั้นไม่ได้มาอีกเลย นี่หลวงพ่อ เรียกนัดเจอกันหมดเลยนะมีพ่อเล็กมีแม่สุด มีตะเคียน มีแม่โม โอ้ยเรียกประชุมกันหมดเนาะ
ครับ
คนยังครับ วันนี้ แม่สุดจะให้หางหนึ่ง
มาแทนแม่ตะเคียนนี่ไงวันเนี้ย
ตะเคียนก็มามาด้วยกันนี่เนี่ย
มา มาด้วยกันเนี่ย
แต่ให้แม่แสดงก่อน เดี๋ยวแม่ให้หางเดียวบนหางล่างหาง
แล้วก็
โอ้มันก็จะเยอะเนาะ
จับตะเคียนให้อีก
แต่ธรรมดาตะเคียนได้สองหางอยู่แล้วเนาะ
ครับ
แม่หางตะเคียนหางหนึ่ง
ครับ
อืมลองวัดดวงเนาะ อืม
แม่สุดบวกตะเคียนเลยเนาะวันนี้เนาะ
คนละหาง
คนละหาง
โอ้ เขาจะทำอะไรกันนะ นี่เขานัดให้ไปวันศุกร์นะ
น้องน้อยไม่เห็นเลยฮะ จะถามว่าจะ
เดี๋ยว
เลี้ยง
เดี๋ยวมาก็ตะเคียนเดี๋ยวแม่เขียนให้
ที่นี่ได้ไหม
น้องลงวันนี้เนี่ยเย็น สักประมาณ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายโมง
บ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวน้องก็มา
ว่าจะไปนู่นวันศุกร์หรือวันเสาร์ดีเนี่ย
เสียงพ่อประชุมกันว่า ให้ไปวันศุกร์นะ
วันศุกร์นะ
สามโมงเช้า เดี๋ยวถามถามเขาทีแม่ไม่รู้หรอกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวคุยกับเขานะ
ครับ
เดี๋ยวคุยเอาของแม่สุด ไมันได้มาหาลูกๆนานเลย
นานแล้ว
โอ้ย โอ้ยลาวเนาะ ลาววันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่แปด
ที่แปด
ทับอะไรเนาะ
ทับเก้าครับ หกหกแปด
แม่สุดเนาะ
ครับ แม่มั่นใจไหมตัวนี้วันนี้
งวดแรกแม่ยังไม่รู้นะ ก็แทงกันพอประมาณนะลูกนะ
ครับ
แต่งวดสองงวดสาม มั่นใจ บนนะ
ครับ
หางเดียว
เจ็ดเก้าสอง
ไม่ให้ล่างแล้วเนาะให้ล่างหางได้ไหม
ได้ได้ได้
จะเขียนยังไงเนาะล่าง
เขียนตรงนั้นก็ได้นะ หรือจะไว้ต่อเขา
ต่อตรงนี้ก็กลัวไม่พอเนาะของตะเคียน
จะเขียนแล้วว่าใบใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาล่างตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
แค่นี้ อืมเดี๋ยวแม่ก็จะรีบไปเลยลูก นี่ลูกนะโอ้ไม่ได้เขียนหวยลาวแล้ว
ตรงนี้ก็ได้ นั่นแหละตรงนั้นก็ได้ลาว
รู้ไหมน้อลูก
รู้รู้
นี่ลูกแม่สุดลูก ไม่ได้มาหานานแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาเริ่มให้แล้ว ของ แม่สุดลาวบนเจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสองหรือจะสองหรือจะซื้อเก้าสองเจ็ดก็ได้
ครับ
ล่างให้เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
ครับ
แค่นี้เนาะ
ครับ
ของแม่สุดเดี๋ยวตะเคียนกับไอ้น้อยมา อืมแม่จะไปก่อนนะแม่มีธุระเดี๋ยวแม่จะมาให้ทุกงวดนะหวยลาว แม่จะลงมาเรื่อยจะช่วยช่วยไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เอาของแม่แค่นี้นะลูก